อย่าเข้าใจผิดสิ ฉันแค่ไม่อยากให้คนไร้ประโยชน์มาถ่วงแข้งถ่วงขาแค่นั้นเอง เขาคืออิชิกิโทโทมารุ ชายผู้ที่กำลังจะโดนเด้งเพราะทำพลาดบ่อยเกิน ก็เลยมีคนแนะนำว่าให้ลองไปหาไอ้หมอนี่ดูสิ เขาคือคาโมโนะฮาชิรอน ก็เลยไปหาถึงหน้าบ้าน ในระหว่างที่เขากำลังจะกดกริ่งก็มีเสียงดังออกมา กลับไปซะ มีปัญหาอะไรก็จัดการกันเอาเองสิ แต่พอเขาได้ยินชื่อคิคุก็เปิดประตูเลย มึงใครเนี่ยทำไมต่างจากในรูปแท้ ในตอนที่เขากำลังจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับคดีให้ฟัง ทันใดนั้นเองเขาก็ได้แหกปากขึ้นมา จะแหกปากทำไมเล่าจะเล่าให้ฟังอยู่เด้ฉันไม่ได้อยากฟังสักหน่อย บอกแล้วไงว่าฉันเลิกเป็นนักสืบแล้ว จนสุดท้ายเขาก็ได้ยินเรื่องคดีจนได้ เอาจริงนะไอหานี่ตื้อจนน่ารำคาญเลยนะ จากนั้นเขาก็ดิ้นทุรนทุราย ก็บอกแล้วไงว่าอย่ามาพูดเรื่องคดีให้ฉันได้ยิน เพราะถ้าได้ยินแล้วมันก็กดความรู้สึกอยากใส่ใจเรื่องชาวบ้านไม่ได้นะสิ เพราะกลับไปทำงานนักสืบไม่ได้ ก็เลยห่างออกมาแล้วไง ตัดขาดทุกอย่าง โทรศัพท์หรือแม้แต่อินเทอร์เน็ตฉันก็ไม่มี ขังตัวเองอยู่แต่ในห้องคนเดียวมาตลอดแท้ๆ เพราะเป็นโรคร้ายแรงที่แม้แต่หมอก็รักษาไม่ได้ เพราะงั้นก็รีบไปซะ ถ้ากินยานอนหลับสัก3 วันคงจะดีขึ้น ไม่ได้ นายจะต้องไปด้วย ดูมันตื้อไม่เลิก สุดท้ายเขาก็ยอมไปด้วย และพอไปถึงที่เกิดเหตุ เขาก็ลงไปนอนกับศพเลย นายนี่ตายแปลกจังเลยนะ เล่นมาจมน้ำตายในที่แบบนี้ จากนั้นเขาก็รู้ได้เลย คนอื่นสืบเป็นชาติยังแทบไม่รู้อะไรเลย มึงนี่มันเจ๋งจริง ๆ ก็เลยพาไอ้นี่ไปโดนซะ พอแค่นั้นแหละ คนร้ายคดีฆาตกรรมต่อเนื่องคุง ก่อนที่มันจะหนีไป ก็เลยวิ่งตามไปบนดาดฟ้า แล้วคนจะร้องหาเมื่อรู้จักกับเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์จ่ายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไม่ว่าจะเกมมือถือ PC หรือคอนโซล จากผู้ใช้บริการกว่า 100,000 คน และอย่าลืมใช้โค้ด TGNV25 เพื่อรับส่วนลดอีก 3%สูงสุด 50 บาทกันเลยทีเดียว เดี๋ยวปักหมุดให้ โดดซะ ไอคนที่มาเล่นกับชีวิตของคนอื่น ไม่สมควรมีชีวิตอยู่บนโลกนี้หรอก พร้อมสายตาที่ดูแปลกๆ และมันก็โดดจริง อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่า สืบลับฉบับคาโมโนะฮาชิรอน ดูได้ที่ Bilibili iQIYI Netflix และ Ani-One Thailand เลยฮะ